ทุกคนครับ Redmi K80 Series กำลังสร้างกระแสฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว และในวันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาแชร์กัน เมื่อมีภาพโปรโมทหลุดออกมาในจีน เผยให้เห็นวันเปิดตัวของ K80 และ K80 Pro ที่อาจจะเกิดขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ภาพดังกล่าวยังทำให้เราได้เห็นดีไซน์ของมือถือ ที่ดูเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Xiaomi 14 CV ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนมิถุนายน โดยมีโมดูลกล้องทรงกลมจัดวางอยู่ทางด้านซ้าย พร้อมแถบ LED Flash เป็นเส้นตรงอยู่ทางด้านขวา ข่าวลือบอกว่าปีนี้จะมีเพียง 2 รุ่นเท่านั้น ทั้งคู่จะมีจอแบนราบ ความละเอียดระดับ 2K Refresh Rate 120 Hz และการันตีมาตรฐาน IP68 รุ่น Pro คาดว่าจะใช้ชิปตัวท็อป
ดูคลิปเต็มคลิกภาพโปรไฟล์ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ